พิพิธภัณฑ์แห่งชาติ ช้างต้น คือสถานที่รวบรวมสิ่งของและเรื่องราวของช้างส่วนพระองค์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ตั้งอยู่ในเขตพระราชวังดุสิต แต่ก็ไม่ค่อยจะเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางเหมือนพระที่นั่งวิมานเมฆที่อยู่ในบริเวณเดียวกัน นักท่องเที่ยวต่างประเทศที่มาชมพระที่นั่งไม้สักทองหลังใหญ่ที่สุดในโลก ก็เดินชมแค่พระตำหนักต่างๆที่อยู่ใกล้ๆพระที่นั่งวิมานเมฆ มีเป็นส่วนน้อยที่จะเดินมาถึงพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ ช้างต้น เพราะอยู่ด้านหลังสุด ริมถนนอู่ทองใน ตรงประตูบ้านเขาดิน ติดกับประตูทางเข้ารัฐสภาแห่งเก่า